นายกคะโครงการเร่งด่วนที่จะขับเคลื่อนทันทีที่เข้ารับหน้าที่อะค่ะเป็นอะไรบ้างคะ
ครับ ต้องกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ว่า ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตทั้งกกตจังหวัดสงขลาและ กกตใหญ่นะครับ คือพี่น้องคนสงขลาเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนในภาวะเรื่องเร่งด่วนอยู่หลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องแพขนานยนต์เรื่องเครื่องจักรเครื่องมือของ อบจนะครับ แต่ที่มันเร่งด่วนจริงๆคือเรื่องเรื่องแพขนานยนต์นะครับ ผมเองก็ต้องขอบคุณกกตนะครับที่รับรองรีบรับรองให้ผมได้มาทำหน้าที่รับรองเมื่อวานนะครับวันนี้ผมก็มาทำมาทำงานเลยนะครับ เพราะว่าพี่น้องคนสงขลาหนึ่งล้านห้าแสนคนเนี่ย รอไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ขับเคลื่อนเรื่องแพขนานยนต์ภายในอาทิตย์นี้ทุกอย่างจะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับผมได้ไปดูได้ไป ได้ไปดูได้ไปสัมผัสแล้วก็ได้ไปขับเคลื่อนแล้วตั้งแต่ตีห้าวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเรื่องแพขนานยนต์คิดว่าภายในอาทิตย์นี้ทุกอย่างจะเข้าสู่ภาวะปกติพี่น้องจะได้ ไม่ต้องมีปัญหาในการเดินทางข้ามฟากที่หัวเขาแดงมาสงขลานะครับ และเรื่องอีก สองสาม เรื่องที่เป็นเรื่องเร่งด่วนในระหว่างก็คือเรื่องถนน ที่ผ่านการ เอ่อเสียหายตอนน้ำท่วมนะครับตอนน้ำท่วมก็คิดว่าภายในสามเดือนสี่เดือนนี้ผมจะทำให้แล้วเสร็จ นะครับเพราะว่ามันโดนน้ำท่วมมาก็ทั้งทุกอำเภอนะครับก็เรื่องถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เรื่องของเอ่อ ที่จะต้องให้เร็วด้วยก็คือเรื่องของ เอ่อกีฬาทั้งระบบโดยเฉพาะปีนี้เรามีซีเกมนะครับเป็นซีเกมครั้งที่สามสิบสามเพราะฉะนั้นเป็นภารกิจที่อบจ.ต้องเข้าไป มีส่วนร่วมแล้วก็ต้องขับเคลื่อนเรื่องนี้เพื่อเป็นหน้าเป็นตากับจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็อีกอีกเรื่องก็คือเรื่องของงาน festival นะครับงานกีฬา festival ที่ผมต้องทำให้ถึงเพราะงั้น อยากจะเรียนพี่น้องคนสงขลาว่าผมมีความตั้งใจนะครับผมมีความตั้งใจนะครับแล้วก็ผม ชีวิตที่เหลือทำเพื่อคนสงขลาจริงๆนะครับแล้วก็ พี่น้องคนสงขลาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะข้าราชการในอบจ.ก็คิดว่า นับต่อจากนี้ก็เจอแต่ความสุขการทำงานให้มีความสุขพี่น้องคนสงขลาต้องมีความสุขผมมั่นใจครับ
ที่ประกาศไว้นายกจะเห็นในสมัยนี้ไหมคะสามสิบห้าโครงการที่ว่า
คือสามสิบห้านโยบายสามสิบห้าพันธกิจนะครับที่ผมได้หาเสียง ทั้งสามสิบห้าโครงการสามสิบห้าพันธกิจ ได้เห็นแน่นอนแต่อาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นมันอยู่ที่ความยากง่ายแต่ว่าทุกนโยบายผมได้กลั่นกรองแล้วว่าทำได้จริง แต่บางครั้งเนี่ยการทำงานก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างโดยเฉพาะเรื่องปัจจัยในการบริหารจัดการ มันอาจจะไม่ได้ ราบรื่นอย่างที่เราคาดหวังโดยเฉพาะเรื่องกฎระเบียบ วิธีปฏิบัติของแต่ละเรื่องนะครับของแต่ละหน่วยงานที่ เราต้องบูรณาการด้วยกันนะครับเพราะงั้นแต่ว่า ทุกโครงการต้องต้องได้เห็นต้องเกิดการลงต้นบางโครงการอาจจะเสร็จบางโครงการก็อาจจะได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางโครงการให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกโครงการต้อง ต้องได้เริ่มปฏิบัติแน่นอนนะครับ
นอกจากโครงการอย่างที่ว่าแถลงนโยบายแล้วเนี่ยค่ะ โครงการที่อยู่ในใจที่นายกอยากจะทำอยากจะทำให้กับคนสงขลาจริงๆนี่เป็นเรื่องอะไรบ้างคะ
คือจริงๆก็โครงการที่อยู่ในใจก็คือก็คือ ก็สามสิบห้าโครงการนะสามสิบห้าพันธกิจนะครับแต่ว่าโครงการที่ผมอยากจะเห็นให้เป็น ของขวัญคนสงขลาคืออควาเรียม ก็คืออควาเรียมนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าพี่น้องคนสงขลาจะมีความสุขทุกคนนะครับถ้าผมได้ ได้เข้าไปจัดการและบริหารและให้เป็นรูปเป็นร่างอาจจะไม่เสร็จในสี่ปีหรืออาจจะใกล้เสร็จหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า สิ่งที่ผมตั้งใจและผมทำไม่ได้ผมจะอธิบายพี่น้องคนสงขลาทุกๆเดือน ว่ามันติดอะไรใครมาขวางใครไม่ให้ความร่วมมือในเรื่องอควาเรียมนะครับแต่เรื่องอื่นๆเนี่ยก็ก็ไม่เท่าไหร่แต่เรื่องอควาเรียมนี่ผมมั่นใจว่า ผมทำถึงนะครับ
เราจำเป็นต้องมีการถามความเห็นของคนสงขลาของหน่วยงานขององค์กรไหมคะสำหรับอควาเรียมอะ
จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วความเห็นของคนสงขลาเราเราก็ก็รู้กันอยู่แล้วโดยโดยภาพรวมนะแต่อาจจะต้องถ้ามีส่วนร่วมขึ้นมาบ้างในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าต้องการเป็นอะไร
เพราะงั้นผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องเป็นหัวโต๊ะให้นะครับในเบื้องต้นแล้วหลังจากนั้นก็ พออบจเข้าไปเข้าไปมีส่วนร่วมแล้วแล้วได้รับการมอบหมายแล้วเนี่ยอบจก็จะขับเคลื่อนอย่างจริงจังนะครับ ผมหวังว่าเรื่องนี้สำเร็จนะครับ ผมคิดว่าผมทำเป็นนะครับ แล้วก็อีกอีกสองเรื่องที่คิดว่าทำให้ถึงก็คือเรื่องของงาน festival ทั้ง สิบหก อำเภอ ในสี่ปีนี้ แล้วก็งานกีฬาของคนสงขลาทั้งระบบผมปรากฏว่าทั้งสองนโยบายนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้สงขลาเนี่ย ไม่หลับนะครับและจะเป็น โครงการที่ทำให้เศรษฐกิจรากหญ้าเศรษฐกิจของสงขลาเนี่ย จี ดี พี ไม่น่าจะตกถ้าทำถึงนะครับเพราะฉะนั้นสงขลาและ festival มันส่งเสริมการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ เพราะกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้วครับ
อะอะไรที่บริหารงานของนายกสุพิศกับนายกท่านก่อนๆก่อนหน้านี้ค่ะ
ก็ในเบื้องต้นก็คือ การเป็นอยู่ของข้าราชการในอบจ นะครับ ผมว่าข้าราชการต้องอยากจะมาทำงานแต่เช้าและไม่อยากกลับบ้าน ในผมอยากให้อยากเห็นมีความแตกต่าง และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนายกคนนี้อยู่อยู่อบจตลอด ไม่ออกตระเวนท่องเที่ยวไปไหน นะครับแล้วก็จะ คือทุกอย่างมันต้องขับเคลื่อนจากข้างในไปสู่ข้างนอก ไม่ใช่ว่า วันเวลาเนี่ยมันไม่ได้มากนะครับสี่ปีแป๊บเดียวนะครับ มันสว่างแล้วมันก็มืดมันก็มืดแล้วก็สว่างถ้าเรามัวแต่ไม่ตัดสินใจหรือเรามัวแต่จะต้องไป ท่องเที่ยวอยู่อำเภอโน้นอำเภอนี้เนี่ยผมว่าไม่รู้ สี่ปีก็แป๊บเดียวเพราะฉะนั้นผมตั้งใจว่า เอ่อสิ่งที่พี่น้องเห็นความแตกต่างก็คือหลายๆเรื่องเกือบทุกเรื่องนะฮะ แต่อยากให้เห็นเกิดขึ้นก่อนในบ้านตัวเองก็คือในอบจต้องมีความสุขก่อน อย่างน้อย เจ้าหน้าที่ข้าราชการหรือ เอ่อ คนในอบจจะได้บอกคนข้างนอกได้ว่าเออ อบจ ความสุขมันเกิดขึ้นแล้วในที่นี้นะครับ
เหมือนรัฐบาลมีความพยายามในเราจะเข้าไปมีส่วนผลักดันหรือส่วนช่วยตรงไหนบ้างคะ
คือจริงๆแล้วผมตั้งใจว่าพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาผมจะแวะไปดูที่ที่ด่านใหม่ แล้วก็ที่นายกเขาลงมาแล้วมาดูแล้วเรื่องถนนนะครับแต่สิ่งที่ผมจะโฟกัสก็คือพื้นที่ที่อบจมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกไร่เนี่ย ตรงนี้ ผมจะเข้าไปเติมให้รถ นักท่องเที่ยวหรือรถจากฝั่งมาเลหรือฝั่งได้ให้มีที่จุดพัก แล้วอาจจะไปทำอะไรได้ที่มันเกิดประโยชน์กับนักท่องเที่ยวและคนไทยที่ ค้าขายอยู่ระหว่างทั้งสองประเทศที่ด่านนี้นะครับผมคิดว่า ผมพอจะมโนภาพบอกว่าสิ่งที่พี่น้องคน มาเลเซียต้องการคืออะไรและสิ่งที่คนไทยที่จะ ไปค้าขายกับมาเลเซียต้องการอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่อบจทำได้เลยผมว่าในหนึ่งร้อยยี่สิบหกไร่นี้เราต้องไปทำอะไรสักอย่างที่ให้มันเกิดความสะดวกและความคล่องตัว ในการค้าขายระหว่างสองพี่น้องสองประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าอีกสักไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ผมจะไปครับ
หนึ่งร้อยวันที่จะเห็นเนี่ยค่ะนายกคืออะไรบ้างคะ ผลงาน
ก็นี่บอกแล้วว่าถนน หลุมบ่อไม่ต้องต้องไม่มีหลุมบ่อนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อเครื่องจักรเครื่องเครื่องจักร ที่บอกไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรที่เอาไปช่วยพี่น้อง ชาวบ้านหรือแพขนานยนต์อะไรพวกนี้หนึ่งร้อยวันต้องต้องเห็นเป็นภาพ ต้องจับต้องได้แล้วผมจะดูแลพี่น้องโดยการบอกพี่น้องทุกวันศุกร์ วันนี้ผมเข้ามาผมตั้งคณะทำงานในเรื่องของทีมโฆษกเลย เพราะเราเราทำงานได้เก่งอะไรเราทำงานแย่ยังไงเก่งยังไงถ้าเราไม่บอกพี่น้อง พี่น้องก็ไม่รู้เราทำอะไรบ้างเพราะงั้นทุกวันศุกร์จะมีการแถลงข่าวบอกกล่าวพี่น้องคนสงขลาว่า อาทิตย์นี้เราทำอะไรบ้าง แล้วอาทิตย์หน้าเราจะทำอะไรและเดือนหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเราติดขัดตรงไหนเรามีปัญหาตรงไหนหน่วยงานไหนที่ เกียร์ว่างหน่วยงานไหนที่ไม่ให้ความร่วมมือ
หืม ไม่ต้องไปเบียดใคร
การกระทำแล้วไม่ได้พูด
สองสามโอเคหนึ่งสองสามโอเคครับ กล้องนะครับหนึ่งสองโอเค หนึ่งสองโอเคครับผมมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามโอเค
งบประมาณไม่เยอะ
ได้ไปได้ยังไปได้ คนมันไม่ไหวเลย ต้องเพราะว่าเราเราไปได้ก็ไปได้ที่จะไปไหว้เขานะเราเราที่ว่า